ครับถึงเวลาที่เราจะมาติดแผงควบคุมไฟ UFO แล้วนะ ตอนนี้เราถอดแผงควบคุมเก่าออกเพื่อจะเปลี่ยนใหม่เข้าไป คราวนี้ จากตอนแรกอะ ตัวหลอด LED ตัวนี้ตัวรับแสงเนี่ยมันจะออกมาอยู่ข้างนอก เราก็เลยทำการพับดัดนิดหน่อยเพื่อให้มันตรงกับ ช่องตัวนี้นะ แล้วก็ นี่ที่เขาส่งมาให้คือมันพอดีกับรูเก่าพอดีเลย อันนี้ถือว่าดีมาก โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะ นี่นะในส่วนของไฟแยก LED เราก็เอามาเข้าเลย LED ลบสีดำ LED บวกสีแดง ต่อไปก็ขั้วแบตเตอรี่ นี่เลย B บวก แบตเตอรี่บวก แล้วก็สีดำ แบตเตอรี่ลบ สุดท้ายก็เป็นโซลาร์เซลล์ นี่เลยปึ๊บสีขาวกับสีแดง S โซลาร์เซลล์บวก สีขาว S ลบโซลาร์เซลล์ลบ ทีนี้เราก็จะมา test กันโดยการคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ลงไปนะ เพื่อให้มืด ดูมันก็จะติด แต่พอยกแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาให้มันสว่างขึ้น โอ้มันก็จะทำยากหน่อยคนเดียว เมื่อยกแสงขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะดับ เห็นไหม พอแสงความเข้มน้อยปุ๊บ มันก็จะติด พอยกขึ้นเจอแสง มันก็จะดับ โอเค เสร็จเรียบร้อย